สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับตัวนาฬิกา Axon Megawatch นะครับผม โอเค อันดับแรกนะเราต้องทำการเชื่อมต่อตัวนาฬิกากับตัวแอปพลิเคชัน Fitclub Pro ก่อนนะครับผม หลังจากที่เชื่อมต่อแล้วนะครับ เวลาก็จะ sync ค่าให้โดยอัตโนมัตินะครับ เริ่มกันเลยครับ อันดับแรกปัดไปทางขวาก่อนนะครับ ถ้าปัดไปทางขวาตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูรวมนะครับ ซึ่งเมนูแรกก็คือจะเป็นเมนูโทรออกนะครับ ในกรณีที่เราเชื่อมต่อบลูทูธของตัวนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้านี้ก็จะสามารถกดเพื่อโทรได้เลยนะครับผม ถัดไปครับเบอร์ที่ใช้ติดต่อบ่อย ก็คือจะเป็นเหมือน contact เราสามารถเพิ่ม contact ตรงนี้ครับในตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ ถัดไปบันทึกการโทรก็จะเหมือนเป็นประวัติว่าเราเคยโทรหาใครบ้าง ใครเคยโทรหาเราบ้างในหน้านี้นะครับ ถัดไปครับผู้ช่วยเสียงตัวนี้ก็จะเหมือนเป็น เอ ไอ Voice นะครับ ก็คือเหมือนถ้าเรากดปุ๊บที่โทรศัพท์ของเราก็จะเหมือนเหมือนคุยกับ Siri หรือ Bixby แบบนี้ครับ สามารถสั่งการผ่านตัวนาฬิกาได้นะฮะ ต่อไปข้อมูลครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้ารวมค่าที่เขาวัดได้ อย่างเช่นก้าวแคลอรี่ ระยะทางนะฮะ ขั้นก้าวที่เราเดินก้าวได้กี่ก้าวแล้วระยะทางประมาณนี้นะครับ ถัดไปฮะตัวกีฬาตัวนี้ก็จะเป็นโหมดกีฬา เราก็สามารถเลือกตามโหมดกีฬาที่เราออกได้เราเล่นได้นะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มหรือลดผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ ต่อไปเป็นการบันทึกการออกกำลังกายนะครับ หลังจากที่เราทำการบันทึกเสร็จปุ๊บหน้าเนี่ยครับก็จะขึ้นเป็นเหมือน history เป็นประวัติว่าเราเคยวัดค่าการออกกำลังกายอะไรไปบ้างในหน้านี้นะครับ ถัดไปครับอัตราอัตราการเต้นหัวใจ พอเรากดเข้าไปครับ มันก็จะทำการวัดให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกดอะไร ซึ่งสิ่งที่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องใส่นาฬิกาไว้ที่ข้อมือตลอด ไม่งั้นตัวเซ็นเซอร์จะไม่ทำงานให้นะครับ ถัดไปครับการนอนหลับตัวนี้ก็จะเป็นการวัดการนอนนะครับ ซึ่งเขาจะเริ่มวัดตั้งแต่แปดขออภัยครับสองทุ่มจนถึงสิบโมงเช้านะครับผม ถัดไปครับความดันโลหิตตัวนี้เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ข้ามเลย ต่อไปเป็นออกซิเจนในเลือดนะครับ ก็กดเข้าไปมันก็จะวัดค่าให้อัตโนมัติเหมือนเดิม เราต้องใส่นาฬิกาไว้ที่ข้อมือตลอดนะครับ ต่อไปความดันตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ ผ่านข่าวสารตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องการแจ้งแจ้งเตือน message ข้อความนะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้ ต่อไปเป็นสภาพอากาศนะครับ ก็จะเป็นสภาพอากาศที่ในโทรศัพท์ของเราโชว์นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถกดเปิดหรือปิดให้โชว์หรือไม่โชว์เนี่ยผ่านหน้าการตั้งค่าตัว ตัวอุปกรณ์ของตัวนี้ได้นะครับในแอปพลิเคชัน ต่อไปครับ จะเป็นผู้หญิงผู้หญิงตัวนี้ก็คือวัดรอบประจำเดือนนะครับ สามารถตั้งค่าได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันเหมือนกัน ต่อไปเพลงตัวนี้ก็เหมือนเป็นตัวแผ่นควบคุมนะฮะ ว่าเราจะ play จะไปซ้าย ขวาเพลงต่อไปเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ต่อไปฝึกหายใจตัวนี้ก็เหมือนเป็นการฝึกทำสมาธินะครับว่า เราต้องการหายใจเข้าหายใจออก ตัวนี้ก็จะบอกเป็น step step เป็นระยะนะครับ ต่อไปในการจับเวลาตรงชื่อเลยครับ ก็คือ จับเวลานะครับ ถัดไปครับ ตัวจับเวลาตัวนี้ก็เหมือนเป็นการนับถอยหลังนะครับ สมมติเลือกหนึ่งนาทีเล่นเขาก็จะนับ หนึ่งนาทีย้อนกลับนะครับ ต่อไปครับนาฬิกาปลุกตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวการ แจ้งเตือนนาฬิกาปลุกนะครับ เราก็ต้องตั้งค่าผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ นามบัตรตัวนี้ก็เป็นเหมือนสร้าง คิว อาร์ Code หรือ Contact แยกมาอยู่บนนาฬิกานะครับ ซึ่งอันนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้งานครับ ข้ามได้นะครับผม ต่อไปการตั้งเวลาขอไปครับ ต่อไปตัวปฏิทินก็ตรงชื่อเลยครับ เป็นปฏิทินวันเดือนปีนะครับ ต่อไปการตั้งเวลา เราต้องการตั้งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า สิบสอง ชั่วโมง เอ เอ็ม พี เอ็ม เลือกตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องคิดเลข ตรงชื่อเลยครับ เป็นเครื่องคิดเลข ต่อไปครับ ค้นหาโทรศัพท์ พอเรากดตัวนี้นะครับ ที่โทรศัพท์ของเราเนี่ย ที่เชื่อมต่ออยู่ก็จะมีเสียงออกมา ต่อไปการตั้งค่าครับ พอกดเข้าไปการตั้งค่าเนี่ย เมนูแรกก็คือจะเป็นสไตล์อัจฉริยะนะครับ ก็อันดับแรกจะเป็นลักษณะเมนูนะครับ เราอยากให้เมนูเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน สมมุติว่าเป็นสไตล์หนึ่งนะครับ เมนูมันก็จะเป็นแบบนี้ สาม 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 เรียงลงมานะครับ แต่ถ้าเลือกสไตล์สอง มันก็จะเป็น แบบนี้ ไล่ลงมาทีละบรรทัดนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความถนัดของเรา แต่ว่าผมแนะนำเป็นเมนูที่สองนะครับ ก็จะดูง่ายหน่อย เมนูถัดไปครับ หน้าจอแสดงผล อันแรกความสว่างปรับได้ห้าระดับ นะครับ ถัดไประยะของหน้าจอความสว่างตัวนี้นะครับ ก็คือเหมือนอย่างเงี้ยครับ เราไม่ใช้ทำอะไรเนี่ย อยากให้เขา standby อยู่ได้กี่วินาที ต่ำสุด ห้า นาที ไปจนถึง สามสิบ วินาทีนะครับ ถัดไประยะเวลาของหน้าจอตอนที่พลิกข้อมือ ตอนที่พลิกข้อมือนะครับ หน้าจอจะสว่างขึ้นมา เราก็สามารถตั้งค่าได้ว่า เราอยากให้หน้าจอตอนที่เราพลิกข้อมือเนี่ย มันสว่างได้ นานเท่าไหร่นะครับ ครับผมถัดไปครับแบตเตอรี่นะครับ อันดับแรกก็คือแบตเตอรี่ปัจจุบันก็คือเปอร์เซ็นต์ของแบตณขณะนี้ของตัวนาฬิกา ต่อไปครับโหมดประหยัดพลังงานก็เปิดปิดจากหน้านี้ได้เลยนะครับ ต่อไปการสั่นสะเทือนและแหวนนะครับ ก็คือจะเป็นการสั่นแล้วก็เสียงซึ่งพอเข้ามาเนี่ยหน้าแรกก็คือจะเป็นเอ้ยขออภัยครับเมนูแรกคือโหมด พอกดเข้าไปก็จะเป็นปิดเสียง สั่นอย่างเดียว สั่นและแหวนก็คือสั่นด้วยแล้วก็เสียงด้วยนะครับ ถัดไปความแรงของการสั่นก็มีให้เลือกนะครับ ปิดอ่อนแล้วก็แบบแรงนะครับ ถัดไปนะครับผมภาษาเราก็เลือกเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะครับ รหัส สอง มิติตัวนี้ก็เป็น คิว อาร์ Code ที่ใช้เชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันนะครับผม ต่อไปการตั้งค่าคีย์ถัดไปตัวนี้ก็คือปุ่มล่างปุ่มนี้ครับ เราอยากให้พอเรากดไปแล้วเนี่ยมันเป็นค่าอะไร อย่างเช่นกลับ พอเรากดปุ๊บก็จะเป็นการ back กลับย้อนกลับนะครับ หรือว่ากีฬาพอเรากดปุ๊บก็จะพาไปหน้าโหมดสปอร์ตโหมดกีฬา อยู่ที่เราปรับแต่งได้เลยนะครับผม ต่อไปครับรหัสผ่าน อันนี้สามารถตั้งค่าเพื่อล็อกตัวนาฬิกาได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ได้ ต่อไประบบครับ พอเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีเป็นอันแรกเลยข้อมูลระบบก็พวกชื่อ ชื่อของตัวเนี่ยครับ ชื่อรุ่น ชื่อบลูทูธของเขาที่อยู่ Mac รุ่นซอฟต์แวร์ เวอร์ชัน ยู ไอ นะครับ พวกรายละเอียดซอฟต์แวร์ ถัดไปครับปิดตัวลงคือปิดเครื่องครับ reboot คือการรีเซ็ตตัวเครื่องไปเป็นค่าเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่ก็คือการรีสตาร์ทเหมือนปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ โอเค ต่อไปปัดขึ้นบนนะครับ ก็จะเป็นข่าวสาร <coughs> ขออภัยครับ ก็คือจะเป็นการแจ้งเตือนข้อความนะครับ อยู่ในหน้านี้เลย ปัดลงมาครับ อันดับแรกก็คือจะเป็นความสว่างของหน้าจอปรับได้ ห้า ระดับนะครับ ต่อไปเป็นการสั่นเลือกได้ว่าจะเอาสั่นแบบปิดแบบเบาหรือว่าแบบแรงนะครับ ถัดไปก็คือจะเป็นโหมดห้ามรบกวนนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเนี่ยการแจ้งเตือนอาจจะไม่ดังหรือว่าการสั่นเนี่ยอาจจะไม่สั่นให้เรา ต่อไปการโทรนะครับ ก็คือมันจะเป็นอันแรกการโทรเหมือนพอเราคุยผ่าน <coughs> ขออภัยครับ คุยผ่านนาฬิกาเราคุยผ่านนาฬิกาได้เลย หรือว่าที่สองก็คือมีเดีย สมมติว่าเราเปิดเพลงผ่านนาฬิกาเนี่ย เสียงมันก็จะมาออกที่ตัวนาฬิกา ทางนี้เราก็สามารถเลือกปิดเปิดได้ตามการใช้งานของเรานะครับ ถัดไปครับ ไฟฉายก็คือพอเราเปิดปุ๊บจะเป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ถัดไปครับ ตัว ไอ ตัวนี้ก็คือข้อมูลระบบเหมือนเดิมครับ ชื่อบลูทูธเวอร์ชัน แมค address พวกนี้นะครับ ต่อไปรูปน้ำคือการเดรนน้ำ ในกรณีที่แบบล้างมือหรือว่าโดนฝน สามารถกดเพื่อเดรนน้ำออกได้นะครับ ถัดไปครับ ฟันเฟืองก็คือการตั้งค่า ก็จะย้อนกลับไปข้างต้นคลิปที่เราแนะนำกันไปนะครับ ถัดไปเราปัดไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นหน้ารวมค่าที่เขาวัดได้นะครับ พวกแคลอรี่ เก้า ระยะทางนะครับ ถัดไปครับ อัตราการเต้นหัวใจ การนอนหลับ สภาพอากาศ บวก บวกตัวนี้ก็คือพอเรากดเข้าไปเราสามารถเอาอะไรออกหรือว่าจะเพิ่มอะไรจากหน้านี้ได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็ปุ่มกดนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มสีส้มนี่ ถ้าค่าเดิมของเขาเนี่ยพอเรากดปุ๊บจะเป็นการเข้าหน้าเมนูนะครับ หรือจะเป็นหน้าที่ใช้สำหรับย้อนกลับหน้าหลัก หรือกดปุ่มโฮมประมาณนี้ครับ กดทีเดียวก็กลับหน้าหลัก ส่วนปุ่มล่างนะครับ ก็คือจะเหมือนปุ่มถอยหลังย้อนกลับ กดหนึ่งครั้งก็คือกลับไป step หนึ่ง step หนึ่งจนไปถึงหน้าสุดท้ายนะครับ การใช้งานก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ